กิจกรรมช่วงบ่ายนะครับท่านในวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับท่านเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผม อันนี้ พนักงานล้างจ่อทำความสะอาดจ่อให้นะครับทุกท่าน <laughs> พนักงานบอกว่าอยากได้ตังค์ไปซื้อผ้าซิ่นมาไอไปซื้อของนะทุกท่านพูดผิดนะครับผม จะไปตลาดวันศุกร์ ก็เลยทำให้นะครับผม เราก็ใช้แปรงสีฟันค่อยๆถูออกนะทุกท่านการล้างทำความสะอาดจอนะครับผม Hookkham จะล้างทุกครั้งนะครับท่านภายหลังจากหมดรุ่นแล้วก็ตากแดดนะครับผมตากแดดไว้ก่อนที่จะนำมาใช้งานนะครับทุกท่าน มันก็จะมีทั้งตัวดีตัวไม่ดีนะครับท่านจ่อนะครับผมมีจ่อขาดจ่อเก่าจ่อใหม่ แล้วก็กระด้งนะครับผมที่เราอันนี้เราจะทำการท้อนกระด้งช่วงเย็นนะครับท่านนะครับผม เสียขี้ไหมออก เสียขี้มอนออกนะครับผม จ่อนะครับที่จริงจ่อมันก็ไม่ได้สกปรกมากครับเพราะไม่ค่อยตายนะครับผม มันจะมีแค่ตัวที่มันไม่ชักใหญ่นะทุกท่านแล้วมันก็จะตายเน่าเพราะมันอ่อนแอนะครับ นี่ก็เป็นจ่อที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะทุกท่านพร้อมใช้งาน นะครับ แต่มันอาจจะมีใยติดบ้างนะแต่ก็ไม่เยอะ <laughs> ขี้โกะชอบมาอยู่นะครับทุกท่าน นี่ครับอันนี้ก็เป็นจ่ออีกสามใบคือเราต้องเตรียมจ่อไว้ประมาณสามสิบห้าใบนะครับท่านเผื่อใส่เพราะว่าอีกประมาณวันหนึ่งนะครับผมลูกๆก็จะสุกแล้วนะครับผม